โปรแกรมพิเศษต่อไปนี้ คือการน้อมจิตน้อมใจของเรา ให้เข้าถึงกระแส ของความรู้สึก ที่ละเอียดอ่อน ไม่ต้องตั้งใจมาก แต่ขอให้มีความรู้สึก อยู่กับสติสัมปชัญญะ อยู่กับความรู้สึก ที่ทรงพลัง ของจิตใต้สำนึกของเรานั่นเอง นี่คือความรู้สึก ที่ทรงพลังที่สุด ที่เกิดขึ้นจากการทำสมาธิหรือโปรแกรมจิตในขณะนี้ จิตที่เป็นกุศล จิตที่มีความละเอียดอ่อน ไม่ติดยึดอยู่กับอารมณ์ที่มันกำลังชักจูงเราไป ในกระแส ของอารมณ์หรือความคิดมากมาย จิตที่เป็นกุศล จะเกิดขึ้นเมื่อเราตั้งมั่น อยู่กับใจ หรือวิญญาณหรือจิต ที่มันโล่งโปร่งเบาสบาย มีความสงบ มีความตื่นรู้ และมีความ เบิกบานอย่างแท้จริง จะทำให้เราเข้าถึง ธรรมชาติของชีวิต หรือจิตใต้สำนึกที่ทรงพลังได้อย่างง่ายดาย นี่คือกระบวนการ ของการเชื่อมต่อจิตใต้สำนึก ที่เราจะค่อยๆ รู้สึกถึงลมหายใจ รู้สึกถึงสมาธิ รู้สึกถึงจิตที่เป็นกุศลหรือสติสัมปชัญญะ ที่เกิดขึ้นจากการรู้เท่าทันอารมณ์นั่นเอง สติสัมปชัญญะที่รู้เท่าทันอารมณ์ เป็นสติสัมปชัญญะที่เกิดขึ้นจากจิตใจที่มันละเอียดอ่อน จากจิตใจที่มันปราณีตมั่นคง จากความรู้สึก ที่มันเรียบง่าย หรือแยบคายในกระแสธารแห่งชีวิต ที่เราไม่ วู่วาม เร่าร้อน วุ่นวายใจ จิตที่ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอยู่ตลอด หรือการเจริญอานาปานสติ สติและการรับรู้อยู่กับลมหายใจนั้นมีความรู้สึก รู้ทั่วตัวพร้อม จะทำให้เกิดพลังแห่ง อำนาจจิต ที่สามารถขับเคลื่อนความปรารถนาของเรา ให้เกิดพลังแห่งแรงดึงดูด ขึ้นในระดับ จิตใต้สำนึก และสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาล ซึ่งเราทุกคน จะต้องเริ่มจากการทำสมาธิและโปรแกรมจิตในขณะนี้พร้อมๆกัน การโปรแกรมจิตและการทำสมาธิ คือการหยั่งรู้ถึงสมาธิของตัวเองที่มันไม่ตึงหรือไม่หย่อน ไม่ตั้งใจ หรือไม่ควบคุมอารมณ์มากเกินไป การที่เรา เฝ้าสังเกต สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในกระแสจิตของเรา ที่พระพุทธศาสนาเรียกว่าการเกิดดับ สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งก็ดับไป สิ่งนั้นมีสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นก็ทำให้สิ่งนั้น เสื่อมสลายและดับไป เกิดเกิดดับดับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในวาระหรือกระแสมัน จนเมื่อจิตวิญญาณของเราเกิดปัญญาอย่างแท้จริง เราจะไม่เข้าไปกระทำการใดๆเลยในกระบวนการของชีวิต นอกจากการ สร้าง สภาวะของการรับรู้หรือกระแสจิต ที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตา หรือความสันติ ที่ทรงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นจากหัวใจของเรา ให้แผ่รัศมีกระจายออกจากหัวใจของเรา ตลอดเวลานี่คือการสั่นสะเทือนอานุภาพของจิตใต้สำนึกนั่นเอง การสั่นสะเทือน อานุภาพของจิตใต้สำนึกนั้น คือการตั้งมั่นอยู่กับ ความใคร่ครวญ ของสติปัญญา การไม่ดึงดัน หรือการไม่ติดกับอยู่กับ ความคิด หรือแม้แต่ความรู้สึกสับสนหรือความอ่อนแอ จิตที่มีสติปัญญา อันเกิดจากการใคร่ครวญ จะเป็นเหตุให้ เราได้บรรลุถึง ความปราดเปรื่อง แห่งชีวิตซึ่งเป็นธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นเมื่อเรา ปล่อยวางความคิดเมื่อเราเป็นอิสระจากอารมณ์เมื่อเราไม่เร่งรีบเร่งร้อนเมื่อเราออกจาก อารมณ์และความเบื่อหน่าย และเป็นอิสระจากความรู้สึกต่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ตั้งใจหรือจิตของเราตั้งมั่นไม่วอกแวกไม่ซัดส่าย จิตที่เป็นพลังอำนาจนี้ จะทำให้เราดึงดูดความสำเร็จ หรือสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาสู่ชีวิตของเราอย่างง่ายดาย และด้วยสภาวะ ของการเข้าถึงคุณค่าที่แท้จริงในจิตวิญญาณของเรา มันคือการเข้าถึง ความสงบและความตื่นตัวภายในของเรา ที่เรารู้แล้วว่า ศิลปะในการใช้ชีวิตขั้นสูงสุดนั้น คือการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับจักรวาล ดำรงชีวิตให้เต็มไปด้วย ความเป็นหนึ่งเดียวกับ ธรรมชาติ เพราะในธรรมชาติและจักรวาลนั้นเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยความเพียบพร้อมเต็มไปด้วยความปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ สรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและธรรมชาติ ก็เป็นหนึ่งเดียวกับเราฉะนั้นเมื่อเราสั่นสะเทือนอานุภาพ ของกระแสบวกของจิตสำนึกที่ทรงพลังให้เรารู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับ จักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆความรู้สึกที่เราปรารถนาและบรรลุถึงผลลัพธ์จากหัวใจที่มัน สั่นสะเทือนออกจากจิตวิญญาณของเรานั่นเอง จิตวิญญาณ ที่เราจะต้องตั้งมั่น อยู่กับความรู้สึก อยู่กับหัวใจ ที่มันละเอียดอ่อน และหลายครั้งเราอาจจะต้องใช้ความเพียร การฝึกฝนอย่างทุ่มเทไม่ว่าจะเป็นการลงโปรแกรมจิตไม่ว่าจะเป็นการเชื่อม affirmation หรือการต่อวงจรไปสู่ อะไรสู่การดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาจากจักรวาล มันต้องเริ่มจากคลื่นความถี่ของจิตใต้สำนึก ที่เต็มไปด้วยความปรารถนาอันงดงามที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ภายในตัวเราเองที่เต็มไปด้วย ความแน่วแน่และมั่นคงในหัวใจของเราเราถึงจะสั่นสะเทือน สิ่งที่เราร้องขอ หรือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับหัวใจของเรา ก็จะเกิดขึ้น ได้อย่างง่ายดายนี่คือการเชื่อมของกระแสพลังงานของจักรวาลที่เราจะใช้ ลมหายใจนี้ใช้สติปัญญานี้ในการต่อวงจรของความสำเร็จ ที่เชื่อมโยงกับจักรวาลอย่างแท้จริง และขอให้พวกเราทุกคน รู้สึก กับความตื่นรู้ ที่เราใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ใช้ชีวิตทุกลมหายใจทุกๆวัน ด้วยความรู้สึกที่เรากำลัง เชื่อมเครือข่ายของความมหัศจรรย์ของชีวิตผ่านจักรวาล เรารู้สึกถึงความสำเร็จเรารู้สึกถึง ความอุดมสมบูรณ์และความโชคดีเรารู้สึกถึงชีวิตที่ล้ำค่า เรารู้สึกถึงแรงปรารถนาที่เต็มไปด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เรารู้สึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวย รู้สึกถึงโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ ที่จะเกิดขึ้น ในชีวิตของเรามากมาย เราอนุญาตให้ตัวเอง บรรลุถึงความสุดยอดในชีวิต และเราได้รู้สึกถึง ความล้ำลึกของหัวใจและจิตวิญญาณ ที่เรากำลังสัมผัส กับการเชื่อมต่อของจักรวาล เข้าสู่ความสำเร็จ ในกฎแห่งแรงดึงดูดอย่างแท้จริง เราจะใช้ชีวิตทุกลมหายใจ เราจะใช้ชีวิตตลอดเวลา ด้วยการวางใจในปณิธานในเจตจำนงที่เรามีต่อชีวิต เราจะรู้สึก ถึงชีวิต และความหวังที่ยิ่งใหญ่ เราจะรื่นรมกับทุกลมหายใจที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ และเราจะเชื่อมต่อพลังอำนาจอัน มหัศจรรย์ ของชีวิตผ่านจิตใต้สำนึก เพื่อจะดึงดูดความสำเร็จและสิ่งที่ล้ำเลิศ ให้เกิดขึ้นกับ ชีวิตของเราทุกลมหายใจมันคือ สิ่งที่ล้ำเลิศที่สุดในการ ต่อวงจรพิเศษ ของจิตใต้สำนึก ที่เรากำลังสัมผัส กับพลังอำนาจอันลึกลับ ที่เกิดขึ้นกับ ชีวิตของเราและสั่นสะเทือน ความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่เรากำลังรู้สึกนี้ ไปทั้งจักรวาล ผ่านหัวใจที่มันยิ่งใหญ่ และสติสำนึกหรือสติปัญญาที่ล้ำเลิศของเรานั่นเอง